ไอเราก็งงนะ มา เฮียกูจะมาคนดูอุ๊ยขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผม <laughs> โอ้โห ติดจัดคนดู มาดิครับผมมาดู30จ่ายน้อยตีกว่าไม่จ่ายเฮ้ยขอกำไรคืนหน่อยขอกำไรคืนหน่อยละกันสัก 3,000 ก็ยังดี 3,000 ก็ยังดีคนดู มาดิคนดูแค่นั้นแหละ แล้วล้างกระดาน อย่างเอาคนดู สวยครับผมไหลเรื่อยๆนะครับพร้อม จะไปเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม แม่ อย่างกำมาคนดูอุตส่าห์ได้ 4,000 ละไอเราก็ไม่น่า
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมคนดูวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่pg นะครับผมก็ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ ทุน300อีกเช่นเคยนะครับผมก็ มาดูกันนะครับผมเบ็ด30ไปนะครับผมสัก10 auto spin ไป ลองดูนะครับผมคนดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมคนดู จะได้ไหมนะคนดูจะได้หรือเปล่านะครับผม เหลือ180 180ครับคนดูกะแบบว่า เอาทีเดียวคุ้ม มาไวตัวมาเพิ่มนะครับผม อุ้ยตัวที่3มา อู้แบบนี้มันก็โอ้โหโกงมากเลยบอกเลยคนดู เป็นอะไรที่ดีอ่ะ อย่างสวยคนดู เนี่ยถ้าวายมาเติมเรื่อยๆนี่คือแบบโอ้โหไหลยาวๆแล้ว ดูดิไปตรงไหนก็ได้คนดูฮัลโหล เชี่ยโคตรมาบึ้มอู้หู 3,000แล้วนะ โอ้โหเวอร์จัดคนดูเวอร์จัดคนดู 3,100แล้วมาเวอร์จัดคนดู แล้วมาเวอร์จัดคนดู ไอ้เชี่ยมาดีครับผม มาดีครับผม มาดีครับผมโอ้โหสุดจัด โอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตกกันไปนะครับผมโคตรไหลอ่ะ เชี่ยวัดดวง วัดดวงอ่ะคนดู ได้เฉยเลยเฮ้ย โคตรโหดโคตรสุดโคตรเอา super mega win นะครับพราม อย่างสุดอย่างเฟี้ยวอ่ะคนดู เชี่ยมาเก้าเลยนะครับผม แบบนี้ก็คุ้มเลยนะผมว่านะ ทีเดียวรู้เรื่อง เบ็ด30ยาวๆ scatter 3ตัว แล้วตัวที่4ไม่มาวะโอ้โหนิดเดียวเอง โอ้โหปัดเท่าเกินไปหรือเปล่า เบ็ด30ยาวๆครับคนดู เอาดีคนดู เงียบเลยอ่ะ ไอ้เชี่ยหายไปแล้ว900กว่าบาท หายไปแล้ว900นะ เอ้ย โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้นะผมบอกเลยแนะนำพอนะครับผมแต่ว่า เราจะไปให้สุด จุดที่ว่าได้กำไร จี๊ดเลยกูจี๊ดเลยลดเบ็ดก่อนแล้วกันไม่ไหวนะครับผมดู โอ้โหมันสุดจริงนะ โอ้โหถ้าจะเงียบแบบนี้นะไม่รู้ว่าลดเบ็ดแล้วจะแตกหรือเปล่านะคนดูฟรีเกมก็ไม่เห็นมานิดเดียวจะเข้าแต่ก็ไม่มา ไอเราก็งงนะ มา เฮียกูจะมาคนดูอุ๊ยขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผม <laughs> โอ้โห ติดจัดคนดู มาดิครับผมมาดู30จ่ายน้อยตีกว่าไม่จ่ายเฮ้ยขอกำไรคืนหน่อยขอกำไรคืนหน่อยละกันสัก 3,000 ก็ยังดี 3,000 ก็ยังดีคนดู มาดิคนดูแค่นั้นแหละ แล้วล้างกระดาน อย่างเอาคนดู สวยครับผมไหลเรื่อยๆนะครับพร้อม จับเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม แม่ อย่างกำมาคนดูอุตส่าห์ได้ 4,000 ละไอเราก็ไม่น่ากดแบบยาวๆเนาะ โอ้โหโชว์โง่ไปหนึ่งทีนะครับผมท่านผู้ชม681 บาทนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็พอเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวหมดนะครับผมดู <laughs> ได้แล้วก็ควรเลิกนะครับไม่แนะนำให้ฝืนนะครับผมท่านผู้ชมก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.